สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเล่นใน Chair Racing นั่นเองนะคะ คือเกมนี้มันก็น่าจะเป็นแบบพวกให้แข่งกันนะ แต่น่าจะต้องนั่งเก้าอี้นั่นแหละนะคะ ตามชื่อนั่นแหละ มาดูกันซิว่าเกมนี้มันจะเป็นยังไงและสนุกแค่ไหน เข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย คือหน้าปกมันก็ดูน่าเล่นนะ แต่ไม่รู้ว่าในเกมมันจะเป็นยังไงนะทุกคน เดี๋ยวรอเกมโหลดแป๊บนึงนะคะ คือตอนนี้ตัวละครเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวนะ รอเกมโหลดแป๊บนึงนะคะ เขาบอกให้ choose mob นะคะ ให้เราเลือกตัวละครเองนะ ไหน เดี๋ยวเราขอดูหน่อยซิว่า เราสามารถ เอาไหนได้ อุ้ย ที่ขึ้นข้างบน น่าจะเป็นแบบ เลเวลที่เราจะเอาได้ใช่ปะ งั้นเดี๋ยวเราลองอนุดู ก็ได้นะ อ๋อ เขาบอกว่า not energy point อะไรสักอย่างนะ เราใช้ได้แค่ตัวเดียวก็คือเจ้าดาร์กนั่นเองนะ แต่เราอยากใช้ตัวละครนี้ของเราอะ แล้วก็น่าจะได้นะทุกคน แต่เขาบอกให้ choose mob ต้องเลือกหรือเปล่า อ่ะ เก้าอี้ นั่งไป <laughs> โอ้โห อย่างลื่นอะ โอ้ยมันไม่ไปด้วยทุกคน คือพอมาอยู่ตรงนี้รางเลื่อนค้าง มาที่ racing กันแล้วนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ เราต้องไปทางไหน กระจกสินะทุกคน อุ๊ย เราต้องเป็น race อุ้ย ทุกคน มันยากอยู่นะ ปึ๊บ โอ้โห ทุกคน ยากจริง กระโดดออกเถอะ เอ้า เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย เราต้องไปใช่ไหม แล้วให้เราลงยังไงล่ะเนี่ย คือ อ๋อ มันยังเป็น เขาน่าจะให้เราดูด่านก่อนว่ามีด่านอะไรบ้างหรือเปล่า แล้วถึงจะให้เราลงไปเล่น นี่ไงทุกคน Restart in 5 4 3 2 1 ไปเลย น่าจะห้ามโดนผีนะทุกคน โอ้ my god อ๋อ โดนได้แต่ว่ามันจะถูกเด้งไงทุกคน โอเคค่ะ คือมันก็ยากอยู่นะ มันฝืดอะทุกคนดูดิ มันฝืดอะ โอ้โห โอ้ my god เอ้ย มันมีบวกคะแนน โอ้ย โอ้ย เด้ง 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 โอ้โห คือบอกเลยว่ามันฝืดอะ มันฝืดอะทุกคน โอ้ my god อาย โคตรฝืด ฝืดมาก โดนัท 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 เก็บโดนัท โอ้ ชนอีกแล้ว เก็บโดนัท โอ้ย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  ไม่นะ เพื่อนรอเราด้วย อุ้ย finish แล้ว เย่ จบแล้ว เลือกของใหม่เดี๋ยว ต้องโหวตตรงไหนอะ โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะ ทุกคน มันบอกว่า voting เราต้องไปโหวตตรงไหนอะอ๋อ ตรงนี้ทุกคน เอานี้แล้วกันนะทุกคน โอเค ผลโหวตเป็นเอกฉันท์ได้อันที่เราเลือกด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยชักกระตุก ชักกระตุก เมื่อกี้เกิดอาการชักกระตุก อุ้ย มีเพื่อนนั่งเก้าอี้เกมมิ่งด้วยอ่ะ อุ้ย เราตกอ่ะ <laughs> ยากอยู่นะ แต่ว่าการบังคับมันก็ยากอยู่นะ แต่ว่า พอได้ แต่บังคับยากไปนิด มันบังคับยาก เอาจริงๆ เย้ ทุกคน finish แล้ว ทำไมด่านนี้มันง่ายจัง คือมันง่ายแบบ ง่ายของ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 ง่ายอะ ง่ายเกินปุยมุ้ย ก็อยากจะเปลี่ยนตัวละคร แต่เราถามหน่อยว่า ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ เฮ้ย อันนี้หรือเปล่าคือค่าที่เรามี และเราสามารถใช้ได้ ตอนนี้เรามี30เลยเหรอ เฮ้ย เราเพิ่งเล่นมาไม่กี่ครั้งเองนะ เราใส่ได้แล้วเหรอ งั้นเราเอานินจาแล้วกันทุกคน นี่ทุกคนเราใส่ได้แล้ว อุ้ย <laughs> จิน่า โอเค เก้าอี้เราก็จะเปลี่ยนด้วยนะ เพราะว่าเราไม่อยากได้เก้าอี้นี้ เราอยากเอาเป็นเก้าอี้ gaming นะคะ นี่เลย เก้าอี้ gaming อ๋อ เพราะเราต้องอีนี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะรวมกันสองอย่างอะมันจะต้อง เลือกไม่ได้แล้ว งั้นเราก็คงต้องเป็นแบบนี้ เราอยากได้เนี่ยทุกคน เราจะไปเลือกเก้าอี้ เราไม่มีเก้าอี้ เก้าอี้เรา มีโถส้วมด้วยเมื่อกี้ <laughs> โอเคนะคะ 15อ๋อ มันจะเหมือนเป็นจ่ายค่า จ่ายไอ้ค่าที่เราจะเอาไปนะ งั้นเก้าอี้ที่เราเอาได้ที่เป็นเกมมิ่งก็คือตัวนี้ งั้นเราเอาเลย เย้ เรามีเก้าอี้นั่งแล้วทุกคน <laughs> โอ้เขาไปกันแล้วอะโอ้ยด่านผีอีกแล้วทุกคน มันบังคับยากอะคือมันไม่ใช่บังคับยากอะมันฝืด โอ้เด้งไปเด้งมาทุกคน โดนัท <laughs> โดนัทไม่ได้อะ อุ้ยโดนัทโดนัททุกคนโดนัท เราต้องเก็บโดนัทนะ แต่ห้ามชนผี โดยที่เราต้องเก็บโดนัท เย้20เราไปเอาเก้าอี้เกมของเราดีกว่า อันที่เราเล็งไว้อะนี่นะทุกคน เราจะเอาอันนี้นะ เราชอบอันเนี้ย คือมันแบบมันเท่อะ เดี๋ยว มีวีลแชร์ด้วยทุกคน <laughs> ถามหน่อยใครกำลังจะไปนั่งวีลแชร์ วิ นี่มีต้นกระบองเพชรด้วยอะทุกคน วิ โหสามจอ โหแต่ละอย่าง เฮ้ย อันนี้น่านั่ง โหแต่5,000เลยอะ เราไปใหม่ได้วะ ได้ จึ๊บจึ๊บ เราอยากได้ตังค์เพิ่มไงเราอยากจะไปซื้อของใหม่เพิ่ม แต่ว่าเวลามันไม่ทันแล้ว 2 1โอเค ไปเลือกแมปนะทุกคน เลือกแบบไหนดี เรื่องนี้แล้วกัน อันนี้ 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 ยังไม่เคยเล่น อุ๊ย ผลโหวตน่าจะเป็นเอกฉันท์แล้วนะทุกคน <laughs> เขาจะเอาอันนี้ให้เราไหมหรือว่าอย่างไร ต้องรอดูนะทุกคน แต่ว่าแมปมันเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วอ่ะ โอ้ยมันเปลี่ยนอีกแล้วทุกคน สรุปมันจะเอาไหน อันนี้ทุกคน yes คนโหวตเป็นเอกฉันท์แล้วนะคะว่าเราได้อันนี้นะทุกคน ดีใจเพราะว่าเราเป็นคนเลือก เราอยากรู้ว่าอันนี้มันเป็นยังไง คือสีมันแบบว่า colorful มาก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตก มันไม่มีกำแพงเลยอ่ะ อันเนี้ย คือมันแบบว่าไปคือไป ไม่มีกำแพง ตกคือตกนะทุกคนนะ เอ้ย <laughs> จะว่าไปมันก็บังคับยากนะ เพราะว่ามันไม่มีกำแพงแล้วมันก็อย่างเงี้ย นะค่อยๆไปนะทุกคน เราต้องค่อยๆไป ค่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่เป็นปัญหาหรอก เออ อุ้ย <laughs> ทุกคน โอ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย นินจ๋าที่เพิ่งจะฝึกหัด แล้วคุณนินจ๋าเพิ่งจะฝึกหัด มันต้องใช้ตัวนั้นแต่ว่ามันจะเลี้ยวไม่ทันไงทุกคน ถ้าใช้ตัวเองเร่งสปีดตัวเนี้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอ้ยอะหมุนติ้วติ้วเลย เราต้องรีบแบบว่ากดเอียดโอ้ยไม่ได้อะ มันเล่นยากอันเนี้ยทุกคน คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไง เรากระโดดออกแล้วก็เดินดีกว่านะทุกคน แต่ว่าพอแบบนี้มันก็จะแบบ เนี่ย เราช้าเป็นเต่าเลยอะเป็นสล็อตเลยทุกคน โอ้ย ทุกคนดูโอ้ยมีเศษมือออกมา โอ้ย หมดรอบแล้วทุกคน เราไปเอาเก้าอี้ของเรากลับมาก่อน เราไปเอาเก้าอี้ของเรากลับมาก่อน เก้าอี้จ๋า เก้าอี้เรา ตอนนี้ตังค์เราเหลือศูนย์ เพราะว่าเราทิ้งเก้าอี้ตัวเก่าเราไปแล้ว เราก็เลยต้องมาซื้อใหม่อะคือ ไม่เอา เราเอาอันนี้ เราอยากได้อันอื่นมั่ง เดี๋ยว อันนี้ อันนี้ โดนัทเนี่ย อู้ได้อันนี้ทุกคน ไอ้ยะ อย่าให้ใครไปเลือกไอ้สีเรนโบว์เมื่อกี้อีกนะ คือมันแบบยากจริง เย้ ไปแล้วทุกคน วู้ ไปแล้วนะครับ <laughs> บังคับดีๆนะทุกคน ไม่งั้นมันก็อาจจะตกได้นะ คืออันนี้มันแบบว่ามันมากอะ คือแบบว่าปิ้วปิ้ว เคลมบวก10เราไปอีกรอบนึงดีกว่า เพราะว่าเราแบบว่า คือมันสนุกดีอะ เย้ <laughs> ไปหลายๆรอบเลยทุกคน เราอาจจะได้เคลมเยอะๆเลย แล้วก็จะได้ตังค์เยอะ เย้ อุ้ย อันนี้สนุกอะ อันนี้สนุกอะ เวลายังเหลือเยอะนะทุกคน โอ้ย เฮ้ย เราติดอันดับ top 3ทุกคน ทุกคน เราติดอันดับ top 3 โอ้ my god เราติดอันดับ top 3ด้วยทุกคน ดีใจนะจ๊ะ ขอ take screenshot แป๊บ คือแบบติดอันดับ top 3แล้ว โอ้โห โอ้ย โอเค โอ้ my god <laughs> ตังค์มี10 บาทจะไปซื้ออะไรได้ ขอไปดู prop หน่อย prop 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 โอเค ทุกคนเรากลับมาโหลด map โอ้ยใครเนี่ย <laughs> เอาโต๊ะกลมมาเลย เป็นอัศวินโต๊ะกลมหรือไงเพื่อน โอ้ my god เอออันนี้แล้วกันนะทุกคน ยังไม่เคยเล่นนะ อยากรู้มันคืออะไรแต่ ไม่รู้ว่ามันจะแบบว่าโหดร้ายทารุณเหมือนอันนี้หรือเปล่า สี colorful แต่ยาก <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกับไอ้สี colorful นั้นหรือเปล่านะ เราจะได้อันไหน โอ้ยทุกคน อันไหน อันไหน อุ้ย น่าจะเป็นอันที่เพื่อนเลือกอะ ใช่ปะ ใช่ Oh my god ไม่นะ backroom เออจึ๊บจึ๊บฝืดจังเลย ทำไมคุณทำกับฉันอย่างนี้ มันฝืดอะทุกคน เวลาวิ่งไปมันก็จะฝืดที โอ้ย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  อะไรนั่นอะ ตัวจังไดนี่ โอ้ยทุกคน ไออะไรนะ ไอหัวลำโพงอะ ชื่ออะไรจำไม่ได้ ไอ Siren Head Siren Head เออ เฮ้ย ทางออก ทางออก อยู่นี่ อยู่นี่ ไม่ใช่ นี่มันทางเริ่ม <laughs> เอาเข้าไป เอาเข้าไป ทุกคน คือแบบ ให้เราไปทางไหนคะ อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มันเฝ้าทางออกอะทุกคน ดูดิ มันใช่ทางออกหรือเปล่า เฮ้ย เราต้องไปทางนี้หรือเปล่า มันต้องมีทางไปอะทุกคน แล้วมีทางไป มันต้องมีทางไปสักที่ สักทางหนึ่ง อุ้ย Siren Head ใช่ Siren Head หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่น่าจะใช่ แต่เราต้องไปทางไหนเนี่ย ทุกคน เราควรจะไปทางไหน โดนัท เราต้องการที่จะเก็บโดนัท อ้าวเพื่อน แย่งเราเฉย โดนัท 2 1หมดเวลา ยากจริงๆอ่ะ อันเมื่อกี้อุ๊ย เคลมแป๊บ เราไม่ติดอันดับแล้ว น่าจะติดอันดับของแต่ละรอบหรือเปล่าว่าใครไปเร็วสุดอะไรเงี้ย แต่ว่าเมื่อกี้คือเราไปไม่ได้เลยอะ <laughs> เราเลือกอันที่เราถนัดคืออันนี้ดีกว่า เพราะว่าเราชอบ คือแบบอันนี้มันสนุกจริงนะทุกคน แนะนำเข้ามาเล่นเลยทุกคน อะไรเนี่ย อ๋อ อุ๊ย แต่เราก็อยากรู้นะว่าอันนี้มันเป็นยังไงอะ ขอลอง อุ๊ย ไม่ได้แล้วทุกคน <laughs> หมดเวลาโหวตพอดี 5 4 3 2 1 ไปได้แล้ว เราต้องการไปที่หนึ่งให้ได้ เราต้องการเป็นที่หนึ่งให้ได้ เป้าหมายในคลิปนี้คือที่หนึ่งไม่ก็ที่สอง เพราะเราได้ที่สามมาแล้ว <laughs> ทุกคนที่หนึ่งเป็นของเรา <laughs> ที่หนึ่งเป็นของเรา เย้ ที่หนึ่งเป็นของเราแล้ว เราคือที่หนึ่ง take screenshot แป๊บ มันยากอะมันนั่งเก้าอี้แล้วมันหามุมยาก นี่ทุกคน เอามุมไหนละมุมไหน มุมนี้ มุมนี้ เพื่อนออกไปทีขอร้อง ช่างมัน ช่างเขา โอ้โหทุกคนเราได้ที่หนึ่ง คือแบบมันง่ายเกิน มันง่ายเกินจริงๆ มันง่ายเกินไปจนแบบว่าเราได้ที่หนึ่งแล้วอะ คือเราเอาที่หนึ่งมาครองแบบง่ายๆอะ ง่ายมาก โอ้ย 555 555เลยทุกคน นี่ชักโครก เอาไหม เอาไหมทุกคน งั้นคราวนี้เราเอาชักโครกแล้วกันนะ ชึบชึบนั่งชักโครก นั่งชักโครก เราจะนั่งชักโครก เย้ ได้ชักโครกแล้ว <laughs> อยู่ดีๆก็เอาชักโครกมานั่งเนาะ โอเคทุกคน เป้าหมายในคลิปนี้เราสำเร็จแล้วนะ คือการคว้าที่หนึ่งมานั่นเอง งั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันต่อนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าทุกคน ที่หนึ่งของเราแล้วก็ชักโครก คือการได้ที่หนึ่งของเรา มันทำให้เราได้ชักโครกมันของ <laughs> โอเค บ๊ายบายนะทุกคน โอ้โห แบล็ครูมาอีกแล้วเพื่อน